อ้าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับเอ่อน้องตั้นนะครับแล้วก็น้องน้องกรายน้องบ
ไอ้มันไม่
<laughs>
รีมแล้วก็น้องจอร์ดนะครับตอนนี้เราอยู่ในเกม
รีบแล้วแล้วแล้ว
The Mimic ภาคสี่นะครับ
ไอ้เหี้ยมึงรู้ไหมว่า
เอ่อเราตอนนี้เราอยู่ในช่อง
ไอ้คืนเจอ
ตั้นทีวีนะครับแต่ทั้งสามคนนี้มีช่องไหมเออคำตอบก็คือไม่มีนะครับไม่ต้องไปกดซับนะไอเวนไปครับ
มีมีมีแต่ไม่กล้าบอกนะ
มึง มึงรู้ไหมมึงดูปัญญาอ่อนมากเลยเว้ย
ไปครับ
เปิดไฟได้เปิดไฟได้พี่
เปิดเปิดกดเหี้ยอะไรอ่ะ
เดิน เดินเดินเดินครับน้องๆเดินครับเดิน
ช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยติด
เหี้ยอะไรไอ้เหี้ยมีแค่เทิงเชิงเทียนเหรอ
ให้มันปิดไฟวะ
มีเทิงเชิงเทียนโง่ๆ
ใครปิดไฟ
ควายที่ จะว่าไปแล้วเชิงเทียนกูก็เปิด
ไม่มี
เอ้ยน้อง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 ชั้นบนชั้นบนชั้นบนเอ้ยเจอกล่องของขวัญนะ
ไหนเนี่ย
เฮ้ยทำไมกูเอ้ยทำไมกู
ได้ไหมพี่เบา
ด้าน
กด
ไม่ไม่ทำแล้ว
ล่าง
หยุดไฟ
ด้านล่าง
ทำแล้ว
ไม่ได้
พี่เบา
น้อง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 บ้าวน้องบ้าวน้องบ้าวชั้นบนน้องบ้าว
เฮ้ย
ไม่กูจะไปข้างล่าง
มีมามา
ไอ้ดูใจมา
กูจะไปข้างล่าง
เอ่อพาเลนควิก
ไปไปหาปาเรน
เอาหมดยาอะไร
มัมแดด
ชั้น
ใจ
อายูอะไรอ่ะ
บน
เราต้องหาครอบครัวเราเองกูไม่กล้าขึ้น
โน
ไอ้มาด้วยกันมาพร้อมกันดิน้อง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 มา
เฮ้ย
โอ้ว้าว
พร้อมกันน้อง
ไอ้เหี้ย
แย่ง
เฮ้ย
กรุณา
อะไร
ล่อมาด้วยล่อมาด้วย
กรุณาสัตว์มึงอย่าแย่งกันพูดกูฟังไม่รู้
อีกแย่ง
ได้
เรื่อง
อะไรกันพี่เบา
มานี่มานี่ come here boy
ไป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 
เฮ้ย
พี่เบาเบาขาหลังหน่อยพี่เบา
ไอ้
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่นี่นี่
กูฟังไม่รู้เรื่องไอ้เด็กเหี้ย
พลังพลังพลังกังกาวากาวากาเอเอ
พี่เบา
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
พี่เบาเดี๋ยวพี่
ลูกคุณคุณ
เอ้ยอยู่ไหน
เบาตายพี่เบา
ลูกคุณคุณ
เฮ้ยเฮ้ย
ลูกคุณคุณ
พอตายดิ
อะไร
เฮ้ยน้องบ้าวเออน้อง
ใจเย็น
อะไร
บ้าว
ใจเย็น
เฮ้ยอะไรวะน่ะเฮ้ย
มีปัญหาเรื่องอะไรก็ช่วยกูด้วยมาแล้วพี่เบา
เฮ้ยมีคนผูกคอตายแถวนี้
เฮ้ยอิชนีออกมา
เอ้ยเปิดนี่
ไอ้เหี้ยผู้ใช้สแตนได้เลยผูกคอตายไอ้เหี้ยแม่ง
มาขอด่า
คัม
แม่มึงตาย
วัตสโต
มามาดู
แม่แม่มึงตาย
มาสตักเร
แม่มึงตาย
ย่าบอยเปิดประตูดิ
เฮ้ยมึงอ่านคนเดียวก็ได้
ไอ้
การโดนอะไรวะ
เหี้ย มันให้เราหาของเว้ย
ไม่มีอะไร หาของอะไรอ่ะกด E ปิดไฟ
เฮ้ยมีใครมึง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 เปิดโถส้วมให้กูดิเปิดเปิดโถส้วมให้กูดิ
เปิดไฟ เปิด เปิดทำไมอ่ะ
เฟรมมันเข้ากันเลยเฟรม
มึงเพื่อมันมีของไงเพื่อมันมีของไงน้อง
มันเปิดไม่ได้
เปิดไฟได้แล้วนึง
ห้องนอนก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้มีเกมบอยด้วยว่ะเฮ้ย
ไหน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 
เกมบอยเหรอ่ะ
เกมบอยเกมบอยย่ามึงดูดิ
ทำเป็นห้องห้องนี้นะ
มึงว่าห้องนี้มีป่ะ
น้ำก่อนนะพี่เบา
เฮ้ย อาบน้ำก่อนไหมอาบน้ำก่อนไหม
ไอ้เหี้ยไม่เห็นมีผีมีอะไรเลยอ่ะไม่เห็นน่ากลัวเลย
ไปเมดิ
เฮ้ย เฮ้ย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 
ข้างล่าง
เฮ้ยนายเดี๋ยวมาดูดิ
เฮ้ยอะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยเดี๋ยว
ใจเย็นน้องว่ามึงจะปิดทำไมล่ะเฮ้ย
เฮ้ยนายปิดประตูอะ
เฮ้ยกูเจอกูเจอ
เอ้าเฮ้ย
กูเจอกุญแจ
เจออะไร โอ้ my god มันเปิดลิ้นชักได้ลืมไป
ไอสัตว์ใคร
ใช่เหรอ
เฮ้ยใครมาแย่งกุญแจกูเนี่ยนั่นมึง
อย่าแย่งกันพี่เบาอย่าแย่งกัน
เอามาเอามาของหนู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 
ได้ควร
เฮ้ยกูนี่ออน
เฮ้ยน้องนี่น้องเล่นกันเป็นเด็กเลยนะ
โอ้ยเหี้ยเราต้องมาหยิบกุญแจแบบต้องกดจีด้วยเหี้ยเรื่องมากกว่าเกมมันยาอ่อนเลย <laughs> เรื่องมากมันไม่เหมือน chapter สามเลย
ดี
part สามอะไปดีกว่า
อ้าวคนจริงไม่มีไฟก็แหละเดี๋ยวกูถือไฟให้นะ
ถือไฟเองน้องบ่าวน้องบ่าวน้องน้องน้องเดินนำไปเลยน้องน้อง
ช่วยกันถือไฟช่วยกันถือ
เออ ดีได้
เฮ้ยคนถือ
ไฟ
นี่มา
ไฟต้องนำนี่หว่าเดี๋ยวพี่นำเองน้องเดี๋ยวพี่นำเอง
ผม ผมใช้ตัวเองเป็นไม้ขีดไฟ
เฮ้ยนั่นมันอายุแล้วน้องน้องน้องอย่ารากมาเกี่ยวนี่นี่มันเกมอะไรนี่มัน
ผมไม่ใช่มนุษย์
ไอ้เหี้ยอะไรแดงๆวะ
เกมอะไรเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้เหี้ยกูตกใจหมดเลยกระโปงหมา
รอด้วยรอด้วย
ประตูเปิดแล้วห้องนี้มีบ่าวห้องนี้
พลังพลัง กังกา
ห้องไอ้เหี้ย
เปิดประตูน้องเปิดประตูน้อง
เฮ้ย
Phasmophobia
นี่มีรายได้แล้วเนี่ยผมเอารถไปขายไป
ไอ้นี่บ้านเรานี่ว่ะที่เราจบจาก
โอ้พี่บ่าว
part ที่แล้วอ่ะนี่บ้านเราเว้ย
โอ้พี่บาวแต่เรายังสำรวจไม่ครบเลยนะพี่บาว
เอา
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอันนี้สวน
สวนหลังบ้านก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้สวนแล้วเหรอ
ไปกุญแจน้องกุญแจ
ตรงไหน
ไหนครับไหนครับไหนครับ
ไปไปเปิดไปเปิดนู่นไปเปิดนู่นไปเปิดนู่นน้องไปเปิดตรง
โอ้คุณเจคุณเจคุณเจนี่
ห้องใต้ดินน้องเปิดห้องใต้ดินน้อง
ไอ้เหี้ยไหนกุญแจวะอ๋อนี่ไง
กุญแจพี่บอก
ขอเปิดดิ
รอด้วยรอด้วย
เปิด
ขอเปิด
แล้วน้องบ้าวแล้ว
ขอเปิด กูเปิดเองไม่ไง
เปิดแม่งเลยไอ้เหี้ย
โอ้ยเฮียอยากได้ว่ะรองเท้าสวยสัส
โอ้ซ้ายขวา กูไปขวาพวกมึงไปซ้าย
ไอ้เหี้ยแยกกันเหรอแยกเออแยกสองคู่ไป
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ว้าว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 ไปกันเลยละกัน
ไอ้เฟรมรู้ว่า เฮ้ยมีวาล์วน้ำโอเคไม่มีอะไรหรอก
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหเจี๊ยดเจี๊ยดไอ้บ่าวผมเจอพี่บ่าว
เฮ้ยเหี้ยอะไร เฮ้ยกูเจออะไรอ่ะหุ่นเหรอหุ่นเหรอ
เจออย่างสูงเลยพี่ ต้อง
โอ้พวกกูไม่เจออะไรเลย
พี่
เฟรมคืออะไร
ตัวตัวอย่างสูงเลย
เฮ้ยเหี้ยแม่สัตว์ต่อยกูเปล่า
ตัวคนสูงเลย
เท่
น้อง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 เจออะไรน้องเจออะไร
โอ้ย ปุ๊บปุ๊บ เนี่ย วิทยุดังเอง
กูก็ว่าทำไมกูไม่ตกใจกูเลยเปิดเสียง
<laughs> ไม่มีอะไรเอ้ย
โอ้
ไอ้พวกมึงปิดวิทยุดิ
เอ็ดหลาน
โคบ้า
ว่าเราต้องหาแฉลงแน่เลย
โคบ้าเร็วโคบ้า
เฮ้ยใครได้ปิดเพลงนี้รำคาญว่ะเย็ดแม่
เหี้ยอะไรวะ
เพลงจีนว่ะ
เฮ้ยกูเจอแล้วกูเจอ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 แล้วกูเจอแล้วกูเจอแล้วทุกคน
ชิงเชียงชางจี้
เจอแล้ว
ชิงชาง
เจอละ
ไหนวะไหนวะ
จีฟู ใจโฟกระเติงเจิน
มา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 เอ้ยใครได้ส่องไฟดีมันมืดมาก
กูกูมาแล้วกูมาแล้ว
เราไป
ไปไปไปพี่เบา
อะไร
อะไร
รอผมด้วย
<laughs> เฮ้ยใครนำอ่ะ
เสียงดังเรื่องเลย
เอ้ย เอ้ยตากล้องต้องนำใช่ไหมบอกกูที
ผมทำก็ได้นะ
ไอ้มือมือตากล้องน้ำตากล้องน้
ใช่ใช่ตากล้องน้ำตากล้องน้ำตากล้องน้
ก็ไอ้เหี้ยแล้วมึงนำไปเฟรม
ไว้ดีเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยไอ้ไอ้เหี้ยนี่ที่มันไล่กูตั้ง chapter สองอะ chapter แรกนี่ว่ะไอ้เหี้ยเด็กกระโปรง
ำเฮ้ยหมูหมู
ไอ้แค่นี่ไง
เอ้ย
หมูหมู
ที่มันโผล่มาข้างหลังอ่ะ
ำฮะ
ไอ้เหี้ยเหี้ยแม่ต่อยกูไปละ
เลยมุกเลยไอ้เหี้ย
ว้าว
โอ้ไม่ถ่ายรูปเลย
ตกใจ
ไอ้เหี้ย
อ่ะ
เลย
เหี้ยแม่ง
เอามันยังไม่ตายอ่ะ
หัวเบ้า
ไม่ได้ถ่ายรูปเลยอ่ะหมูถ่ายรูปหน่อยมา
เออ
ไปไกล
ไปชู
แชะแชะ
ชู
จีด
ชี
ชี้ที่อะไรผีหลอกตาย
แชะ
อืมไปน้องไปไป
อ่ะแล้ว
โอเคไปไปไปต่อไปต่อ
ไป ไปไม่มี
ๆว่าอะไรมันจะมีไหมอ่ะ
กล้องน้ำกล้องน้ำกล้องน้ำไอ้เหี้ย
เราต้องไปไหนวะมันมีกี่ประตูอะ
มีอีกที่หนึ่ง
โอ้รำคาญเสียงเพลงเลย
ไปไปกลางนึงอ่ะน้อง
มันมีอีกที่หนึ่งพี่ทางเนี้ยอะไรยังอ่ะ
ใครพี่มึงวะไอ้อายุเท่ากันไม่ใช่เหรอ
ก็กูชอบเรียกพี่ไหมหา
ไปกระพริบอ่ะ
อะไรอะ
ไปกระพริบอ่ะพี่เบา
ทิปทูลิส
อุ้ยเหี้ยเหี้ยข้างหลังมึงข้างหลัง
บาลังบาลังบาลังตั้งกา
ว้า
มึง
เอ้ย
อุ้ย
มึงจะเอากูสักบาทเป็นไรผีหน้าโง่เอ้ย
ก็ได้แหละเจอแบบนี้เลยพี่เบา
ไอ้เหี้ยไอ้เด็กเวน
มีอีกที่หนึ่งพี่พี่มีอีกที่หนึ่งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
มันจะสุดตัวพวกเราอ่ะ
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
หลังห้องผมอะเปิดหน้าเนี่ยห้องเนี้ย
ผีเกย์ผีเกย์
ใครเปิดเพลงอะไร
อ่ายาฮ
ไอ้เหี้ยมันเป็นห้องแบบนี้ยว่า
ู
ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ห้อง
กูเกลียดมากเลย
เปิดไม่ได้
ไอ้ห่า คือ
คุณเจไง
ปึ๊บ
นี่กูกลัวมึงจะปลุกไปเจอแค่นาฬิกามีเป็นร้อยเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเปลืองไหมเนี่ยทำให้การตกไอ้สัตว์
โอ้
อ่า
โอ้ พี่เบาพี่เบา
เอ้ยนี่ตีสามเหรอ
บาลังบาลังบาลังตั้งกาบาลังกาเอ
พอ พอพูด
เอ
พูดแบบธรรมดาเนี่ย
เราต้องเดินตรงไปป่าวะ
เจนามัตตาไม่ใช่ตากดไม่ดับด้วย
เออเราต้องไปไหน
แล้วอยู่ไหนกันน่ะน้องเฮ้ย
กูไม่รู้กูเดินกลับมาข้างบนบ้านอ่ะ เอ้ยเสียงเสียงเริ่มมาแล้วกูไอ้เฟรมกูอยู่มุม bye bye จุ๊บจุ๊บ
อยู่ไหนกันเนี่ย
ไอ้เฟรมกูได้ยินเสียงในท่อ เฟรม
ไม่รู้กูออกมาแล้วไม่รู้ กูขึ้นมาแล้วไม่รู้
ไอเฟรมมาดิ ไอเฟรมไอเด็กเหี้ยระวังใต้ดินก่อน
มาแล้วมาแล้วมึงอยู่ห้องไหนตั้น
กูได้ยินเสียง
ไปตามเพื่อนมาช่วยแล้วกูตามเพื่อนมาช่วยแล้ว
เนี่ยไอสัตว์
ลองเปิดลิ้นชักไปดูด้วยดิ
ลองเข้าไปห้องนี้ใหม่ดิ
เออทางนี้ทางนี้ทางนี้ลงมาใต้ดินลงมาใต้ดินลงมาใต้ดิน
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปครับน้อง
ไหนวะไหนวะไหนวะ
กูได้ยินเสียง แห่แห่แห่อยู่
แล้วมึงให้กูมาใหม่
ไหน
นี่
ไปดิน้องนำไป
นี่
โอ้ยเหี้ยประตู
นี่
โอ้ยเหี้ย
ลับ ลงไปลงลงไปเร็ว
โอ้เสียงไม่เสียงนำเลยนำเลยตากล้องนำตากล้องนำ
กูเกลียด
ก็มาดิครับก็มาดิ
เฮ้ยแล้วมึงทิ้งห่างกับกูคุยอะไรเยอะแยะวะเออน้ำมีไฟแดงน้ำมีไฟแดง
เอามาเรียกอ่ะ
กูติดที่หลังเลยตอนนี้
หยุดแล้ว
ไฟ
กูติด
หยุดเร็ว
แดงก็หยุดดิ
หลังเลย
ไฟแดง
ไฟแดงหยุดไอ้เหี้ย
หยุดดิหยุดดิ
ไม่ห่างไม่ห่าง
ไฟแดงหยุดไอ้เหี้ย
หยุดดิ สควิดเกมแล้วไง
เฮ้ยไอ้เหี้ยข้างหน้ามีตัวเหี้ยอะไรอะ
ไว้แป๊บนึง มันตก
หรือไม่มีหรือคิดไปเอง อ๋อไอ้ไอ้เหี้ยกูว่าอะไรสัตว์
ว้าวว้าว
เออ
เหี้ย
ว้าวเก่งนะ
ใครวะ
มีว่ะ
กัน
เด็กเวร
ใครวะไอ้เหี้ยทำมากูตกใจเลยกูจะเผาแป้งทิ้งไอ้เหี้ยเลย ตายไม่รู้จักไปเกิดสักที
เฮ้ยโอ้ข้างหน้าสวัสดีใครอ่ะ ฮัลโหล
เฮ้ย วิ่งไม่ได้ด้วย
ไอ้นั่น
ใครอ่ะ
กูว่าต้องมีสักหุ่นอะ
เออมีมาเป็นพวกเลยนะ
เฮ้ย
What you think midnight is dead
ดูท่ากู
โอ้ยร้อนเว้ยร้อน
ไอ้เหี้ยอย่างครูอะเฮ้ยเราไปต่อดีกว่าเราไม่พูดพร่ำทำเพลง
นี่แม่งเอ็กว่ะไอ้สัตว์มึงดูดิ ดูดิไอ้เฟรม เฟรมมาดูกูได้
เฮ้ยตัวไหนขยับอ่ะเดี๋ยวกูเตะแขนหักเลย
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวท้ายแม่งแอคอยู่เว้ย
เออไม่ได้เหี้ยเฮ้ย
เป็นดีไซเนอร์ไหนวะเนี่ยมีหุ่นเต็มเลย
ไอ้เหี้ยมาขยับเมื่อกี้ ไอ้ยกูกูว่าเดี๋ยวกู acting เกินไปละกูจะไป acting แล้วกัน
<laughs>
บลังบลังบลังดังกาวากาวากาเอบลัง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 กา
กูงัด
บัลราโฟราฟิกา
กูกูงัดความไม่กลัวผีกูออกมาแล้วกูจะไม่มีการกรี๊ดอีกเลยต่อจากนี้ไป
อืม
ได้ได้กูจะจำไว้เพื่อน
ถ้าถ้าถ้ากูกรี๊ดนะถ้ากูกรี๊ดนะ
อุ้ยเฮีย
เสียงเสียงเฮียอะไรถ้าถ้ากูกรี๊ด
เฮีย
<laughs>
ถ้ากูกรี๊ดนะเดี๋ยวกูจะนำหน้ามึงตลอดเลยอะ
เสียงอะไรวะเสียงอะไรวะเสียงอะไรวะ
ไอ้นี่
เปล่า
เสียงอะไรวะ
กูได้
เฮ้ยถ้ากูกรี๊ดเดี๋ยวกูนำหน้ามึงตลอดเลยป่ะเอาป่ะทุก chapter เลยป่ะดิ
เฮ้ย
กลับมากลับมากูหน่อย
ใช่ไหม
ไม่ไอหุ่นมันแกมาขยับทรายแค่หมูเว้ยแล้วกูว่าจะเดินไปมอง
ตรงนี้เมื่อกี้ต้องมีของ
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย
ตอนนี้มันไม่ทำอะไรเลย
ไอสัตว์เลยกูตาย
ไอ้
ไอ้เหี้ยตายเอาเลยเฮ้ยไม่เป็นไร
เหี้ยตายเหมือนกัน
เราเราเราพูดมาก่อนเราพูดมาก่อน
ตายหมดเลย
ควยวิ่งก็วิ่งไม่ได้ไอ้เหี้ย
เฟรมเรามาก่อนเฟรม
ไอ้เหี้ยพวกมึงอะ ควยเดินเดินเดินแยกกันไปเหี้ยเนี่ย
อยู่นะอยู่นู่น
อยากให้กูอยู่ท้ายกูจะได้ไหมเนี่ยมาอันตรายแล้วเนี่ยกูวงเวกหลังมากเลยตอนนี้
อะไร ไอ้เรื่องแล้วคนข้างหน้าจะเจอควยอะไรมั่งยังไม่รู้เลย
เอ้ยมึงรอกูก่อนดิ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแม่มึงวิ่งกับเหี้ยอะไรเนี่ย
อุ้ยอุ้ย เฮ้ยเหี้ยหุ่นหมาขยับได้ไอ้เหี้ยขยับได้ มึงเห็นไหมมึงเห็นไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยขยับได้
กูว่าต้องรีบวิ่งขึ้นไปบนนั้นเว้ย เหี้ย
หันหันหันหน้าหมดหันหน้าหมด
อุ้ยแขนขยับเหี้ยแขนขยับ
โอ้กูตายอีกแล้วอ่ะกูตายอีกแล้วเหี้ยแม่นั่นมันเป็นควยอะไรกูเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย
ขยับ
เฮ้ยมันเดินเฮ้ยมันเดิน
เฮ้ย มันเดินมันเดิน
กูจะเดินออกห่างจากผีให้ได้ไกลที่สุดแล้วกัน
กูเป็นสไปเดอร์แมนอยู่ตอนนั้น
ขยับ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 
เฮ้ยกูตายแน่กูตายแน่มันวิ่งตามกู
มา
<laughs>
โอเคโอเคกู
ไหนไหนบอกว่าเมื่อกี้ว่าไอ้เหี้ย
กูรอดกูไม่ได้กรีด
อ่อนว่ะ
กูไม่ได้กรีด
ไม่เชื่อกลับไปกอคลิปได้เลยนะคนดู
ใจ
เมื่อกี้เมื่อกี้เดี๋ยววะ
คนดูกลับไปกอคลิปเลยนะว่าว่าว่าใครกรีดอ่ะ
เมื่อกี้กูตะโกนครับ
มีกูในนั้นแน่นอนเหี้ย
อ๋อ
ไหนพวกจะมารับกูไง
มันรับพี่เลยล่ะมันอยู่แถวๆกู
ไอเปงไง
เอ้ยกูตายอีกแล้วเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยแมม
กูกูเป็นนะเว้ย
เออว่ะแม่งตัดหน้าเลยว่ะ
ก็ไปไม่ได้
พอกูไม่หันมันก็เดินนะเว้ย
มันเหมือนไอ้พี่พีไงที่มันถ้าไม่หันมองมันจะวิ่งมาหันคอ
เฮ้ยรอด้วย
แน่ใจนะแน่ใจนะมึงแน่ใจนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
พยายามมองหุ่นทุกตัวไว้พยายามมองหุ่นทุกตัว
โอเคกูมองอยู่ทุกตัวเลย
รอกูด้วยรอกูด้วย
กูมองทุกตัวจัดเลยตอนเนี้ย
เป็นมึงอยู่ไหน
เฮ้ยหมูหมู หมูขึ้นดูกูข้างบนนี่หมู
ฮะ
อ่ะเป็นส
นั่นนั่น
เฮ้ย
ไปเดอร์แมน
นั่นนั่น
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยมึงทำเหมือนคลิปที่แล้วอ่ะที่เรา
หมู หมู
ล้อริมเราเราควรจะล้อริมไปนะเว้ย
ไป ตั้ง หมู
รอรีมเอารอรีมเอา
เฟรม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 ไปรอที่เดิมเลย
ตั้ง
รอดรอดรอดมองหุ่นตลอดมองหุ่นตลอด
เฟรม
โอเคเราควรจะล้อริมเล่นล้อริมไป
มีสบายมากหมูสบายมาก
อ๋อกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
อยู่บนหัวเยอะ
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
ไอ้เหี้ยมันขึ้นไปทำควยอะไร
ไหนวะไหน
แมน
กูเล่นพักง่ายเหี้ย
วะไหนวะ
กูจะเป็นได้ไงก็ไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวกูดูข้างหลังให้ดูให้กูด้วยเดี๋ยวมันโดน ตายห่ากันหมดแล้วเนี่ย
<laughs> มึงไม่ต้องกลัวมึงจะตายเนี่ยผีมันคงไม่กระโดดไปหามึงหรอก
วิ่ง สรุปก็คือต้องลองหน้ามันตลอด
เอ้ยระวังไอ้ข้างหน้าหน้าถ้ำด้วยระวังไอ้ข้างหน้าถ้ำด้วย
กูไปแล้ว
โอเค ไปเลยป่ะร้อยเฟรม
เฟรมเฟรมเฟรมเข้ามาเฟรมเฟรมเฟรมเร็วเร็วเร็ว
กูเปิดละกูเปิดประเดิม
น้องเดินน้อง
ไปเลยไปเลย
<laughs> โอเคเราวาร์ปกันเถอะ
จำสแกร์แค่
โอเค
อ้าว
พาร์ทสามต้นสองนะ
ไอ้ขี้ตันอย่าเพิ่งรีบไอ้ชาตินั่นมันทางเดิมไอ้เหี้ยไอ้ตัน
ใช่เหรอ
ด้วยก็
โม
เราต้องเดินไปข้างหน้า
โมซัวเปล่าโมซัวเปล่า
โมซัวใช่โมซัวทางนั้นแหละ
ไอ้ตั้นกินไอ้ตั้นกินเยอะสุดไอ้ตั้นนำไอ้ตั้นนำ
ไม่มีปัญหา กูเอง
อ่าตั้นนำตั้นนำ
ได้
กูเองกูจะไม่กินละ กูขาใหญ่ละไอ้เหี้ย chapter แรก
นี่เป็นหมาเปล่าแป้งฟังสองสอง
เฮ้ย เฮ้ย chapter แรกเลยเนี่ย
อ้าวแล้วกลับที่เดิมนี่หว่า
chapter แรกเลย กลับไปที่เดิมได้ไงวะ
เอ้ยไหนไหนเคลียร์ทุกห้องดิเคลียร์ดิเคลียร์ดิ
ไม่ได้เล่นบอลกันแล้วตายเลย
บน